สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หลังจากห่างหายไปนาน <laughs> วันนี้นะคะ เรามีออเดอร์สดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ เร่งๆ รีบๆ หลวงพี่วะเอ่ออยู่ปราณบุรีค่ะ ปีละหนึ่งครั้งค่ะ แจกันไซส์นี้นะคะสิบ สิบสามใบค่ะทั้งหมดเฮ้ยสิบเอ็ดใบเนาะ สิบเอ็ดใบงบอยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ แล้ววันนี้เรามาดูกะวิธีการทำกันว่าจะออกมาสวย และ ดูดียังไง อย่างแรกอ่ามาเลยค่ะ อันนี้เราได้เตรียมอุปกรณ์ไว้หมดแล้วนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาในการถ่าย วันนี้แม่ค้าก็หน้าไม่ค่อยเต็มนะคะ แบบสวยแบบครึ่งครึ่งกลางๆอย่างเงี้ยเพราะด้วยสถานการณ์แบบนี้เราต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ คนอื่นนะคะ เพื่อความปลอดภัย อ่า อย่างแรกนะคะ เราก็ขึ้นอันนี้ อันนี้เรียกว่าแอลเลียมนะคะ หลวงพี่เขา ชอบเอาเอ่ออะไรนะ เซตนี้ขาวแดง ปีนี้เอาขาวแดงนะคะ หลวงพี่เขาจัดสั่งมา อ่า อันนี้อันแรกนะคะเราก็ต้องวัดให้มันเท่ากันก่อน เราต้องวัดนะคะ เรามีแบบไว้อยู่แล้ว อ่า เท่ายังคะ เท่ายังคะ เท่าแล้วนะ ดูสิช่วยกันดูหน่อยว่าเท่ากันยัง
เอาแล้ว
เท่าแล้วนะคะ มาเลยนี่นะคะ ระดับอื่นเรากะค่ะ เราใช้ verb to เดาค่ะ
อย่างนั้นเชียว
ใช่ค่ะ verb to เดาอ่ามาเลยค่ะ อันนี้อันที่สอง ใช้ verb to เดานะคะ อันนี้ก็ตามด้วยอันที่สามค่ะ ใส่กาวเยอะๆนะคะ เพื่อความแข็งแรง ตามด้วยอันนี้เฟิร์นก้างปลานะคะ จะใช้ประมาณสองกิ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นข้างไว้ก่อน โค้งนะคะ เราโค้งให้มันพลิ้วนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ อันที่สองค่ะ ไล่ไล่ลำดับกันลงมา
มันมันวางสลับกันเหรอ
วางสลับค่ะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา
อ๋อ มาเป็นคู่
เมื่อกี้เราขึ้นใช่ค่ะ เราเมื่อกี้เราขึ้นไปแล้ว เพื่อความรวดเร็วก็ได้ต่อไว้หมดแล้วนะคะ ลูกค้าจะได้เออ คนชมจะได้ไม่เบื่อ เราแยกเซอร์เซอรี่เราก่อนว่าเราใช้อะไรก่อน นี่นะคะ ตามด้วยกุหลาบลิลลี่นะคะ เราขึ้นการจัดดอกไม้ที่ง่ายนะคะ เราก็ต้องขึ้นดอกหลักก่อน อันนี้ง่าย นี่นะคะ เราขึ้นดอกหลักก่อนนะคะ นี่ค่ะลิลลี่ค่ะ อ่า อันนี้เราหาหน้าสวยๆนะคะ ไว้ด้านหน้านะคะ
ดอกไม้ใช่ไหม
ดอกดอกหน้าหน้าคนสุหน้าคนจัดด้วย
อ๋อ
<laughs> จัดคู่แล้วจะงง
คือคือมันมัน
<laughs> จัดคู่แล้วจะงงเล็กน้อยค่ะเนี่ยอ่าอยู่ระหว่างกลางนะคะ
มันไม่เหมือนจัดเดี่ยวๆนะ พอเป็นคู่แล้วมันจะงง
ใช่อ่ะเป็นคู่แล้วจะงงนิดนึงค่ะอ่า อันนี้ก็ซ้ายขวานะคะ นี่นะคะลินนี่อ่ะปักเราปักดอกหลักไปก่อนนะ
ตอนตอนที่เขาไปถ่ายนี่เขาก็จัดเร็วมากนะครับชิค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 
ชึกชึก
แต่พอเขาถ่ายปุ๊บนี่เขาจะ
แล้วนี่ขึ้นขึ้นขวาค่ะ
อืม เขาจะเก่งไหมเปล่าเนี่ย คนจัดเนี่ย
ใครเก่งคะ
คนจัดครับ
คนจัดอะไม่เก่งค่ะ อ่า แล้วก็ตามด้วยกุหลาบตัว อันนี้กุหลาบตัวสวย นี่นะคะ เราต่อก้านไปหมดแล้ว เราได้วางแผนไว้หมดแล้วนะคะ โอ้ตากล้องนี่โดนพัดลมนี่บังเราหมดเลยนะ
ไม่หรอกครับเย็นครับ
มันร้อนค่ะ คนจัดอะร้อน
ใช่ พี่เย็นพี่เย็นไม่เป็นไรหรอกหนูก็อดทนมาก่อน
นะคะนี่ นี่นะคะ อันนี้คือกุหลาบตัวสวยของเรานะคะนี่นี่ เราต้องผสมทั้งสวยแล้วก็ ตัว
แล้วก็สวย
แล้วก็สวยกว่า เพื่อ
ให้มันสวย
ราคาราคาไม่แพงมาก อยู่ในความพอใจของลูกค้านะคะโอ้โห เราได้ส่งแบบให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าเขาพอใจไหม นี่นะคะ
เข้าใจค่ะ
นี่เราขึ้นนะคะ ขึ้นข้างข้างตาก่อน
อ๋อได้ไลฟ์สดแล้วคะเนี่ย
เพื่อความไม่งงนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้นะคะ
ไม่ได้ดูเลยเนี่ย
นะ ตัวนี้ก็ข้างล่างเราก็หมุนค่ะ เรามีที่หมุนนะคะ เพื่อความสะดวก
แค่นี้สวยยัง
สวยแล้วค่ะในเริ่มสวยแล้วค่ะใกล้สวยแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยทิวลิปนะคะ
อืม
สีแดง
แค่ปักสีขาวก็สวยแล้ว
หลวงพี่บอกว่าเอาโทนขาวแดงค่ะ เราก็วางตัวอย่างปุ๊บ นะคะเราดัดนิดนึงนะคะเพื่อความอ่อนช้อยของดอกไม้นะคะ เราดัดนิดนึง อันนี้อันสูงนะคะอันสูง อันเป็นว่าความสูงนะคะ กด กดลงมานิดนึงนะคะ ดอกไม้แก้ไขได้ค่ะถ้ายังไม่ นี่นะคะเราก็ไล่ระดับกันลงมานะคะ ไล่ระดับลงมา นี่ด้านข้าง ดัดนิดนึง อันนี้ความรู้สึกว่าเราจะต้องดัดนะคะเพราะว่า อ๋อเราต้องยัดไส้นิดนึงค่ะยัดไส้นะคะ เพื่อความไม่หมุนของเขานะ แล้วก็ไม่สูงใหญ่ นี่ค่ะ วันนี้ตลาดเงียบเงียบ
พี่ว่าเงียบทุกวันนะ
<laughs>
ช่วงนี้เงียบทุกวันเลย
ช่วงนี้เงียบทุกวัน ลูกค้าก็ต่างกลัวเนาะ อ่า แล้วก็ตามด้วยยูคานะคะเนี่ยตัวยูคาตัวนี้ค่ะ ใส่แล้วสวยนะคะตัวนี้ใส่แล้วดูธรรมชาติขึ้นทำให้ดอกไม้นะไม่แข็งนะคะ จากดอกไม้ปลอมนี่เรามองไงก็เหมือนดอกไม้สดค่ะ นี่นะคะแล้วก็กลับด้านหลังนะคะ เหมือนตัวนี้จะดูใหญ่กว่า ต้นฉบับ อ่าอันนี้เราได้เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ แปะไว้เลย นะคะดูดอกไม้อ่อนใช้ได้ไหมคะ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะยังสวยนะ แล้วเราก็ใส่กุหลาบแดงสองดอกสามดอกนะคะ นี่กุหลาบแดงสามดอกไม่ใส่เยอะค่ะเดี๋ยวเปลือง เพิ่มเพิ่มให้มันแดงมากขึ้น เพิ่มสีเขาแดงมากขึ้นนะคะ ขยับนิดหน่อย ไม่ค่อยลงตัวโอเค นะคะสวยยัง นานๆเราจะมีคลิปทำทีนะ ด้วยสถานการณ์มัน เงียบอะค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า ข้าวฟ่าง รวงข้าว หญ้าแล้วแต่นะคะแล้วแต่ และนี่นะคะตัวแต่งยิปโซค่ะ อันนี้เราแซมที่ว่างๆนะคะเราแซมเข้าไปได้เลย โอ้โหใส่แล้วดูฟุ้งฟริ้ง ด้านล่างด้วยนะคะ นะคะ ไม่ต้องชมนะคะเราก็รู้ว่ามันสวย
มั่นใจ
มัน
ใช่
<laughs> มั่นใจมากไม่ต้องชมไม่ต้องชมเรารู้ว่ามันสวยอยู่แล้ว
อืม ถ้าเปลงว่าสวยมันก็ต้องสวย
สวยอะสวยนะ อันนี้เราลืมต่อ เอายาวๆไว้ก่อนได้ไหมนี่ นะมานะเริ่มสวยแล้วค่ะ ต่อนี้นะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจก็ มาได้เลยนะคะตอนนี้ตลาดโล่งค่ะที่จอดรถก็โล่ง สะดวกสบายในการเดินนะคะไม่ร้อนค่ะไม่แออัด ร้านตั้งอยู่ที่นะคะสนามหลวงสอง เลียบคลองทวีวัฒนานะคะ โซนหนึ่งซอยเก้านะคะร้านที่ชื่อพี่ตุ่นนะคะ ถ้าติดต่อสอบถามได้นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง เจ็ดนะคะ
ลูกค้าฟังทันไหม
ฟังทันค่ะ
เบอร์โทรอ่ะ
เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่งค่ะ เก้า สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง เจ็ดค่ะ รีบจดนะคะ ไม่จดแล้วจะลืม <laughs>
<laughs> ไม่จดแล้วจะลืมอ่ะ
ใช่ค่ะต้องรีบจดนะคะไม่จดแล้วก็จะลืมค่ะ อ่าสวยนะคะสวยค่ะอ่า เดี๋ยวเราก็
เหลือเหลือใบ
ใส่ เนี่ยค่ะ ถ้าใบเราจะไปให้ทีมงานเราอีกคนนึงปักนะคะด้านหลัง
มีทีมงานอีกเหรอ
มีทีมงานค่ะ
ทีมงานเยอะเนาะ
ร้านนี้เอ่อสามัคคีคือพลัง เขาได้บอกไว้ว่าสามัคคีคือพลัง เราเปลี่ยนรูปแบบได้นะคะถ้ามัน มันผุมันโผล่ มันเหมือนไปอยู่ข้างหลังหมดเลยนะ โอเคนี่แหละ นะ
เสร็จแล้ว
โอ้โห ราคาไม่แพงนะคะ โอ้โหราคาไม่แพงนะคะนี่เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบเต็มๆเลยนะ อ่าแต่แน่ๆ <laughs> แบบเต็มๆแทนทันแทนละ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 อันนี้คือแบบเต็มๆนะคะ เลือกจะสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็งจะหมุนให้ดูนะคะว่า สวยยังไง นะคะสวยยังไง เราจะหมุนนะคะ ว่าด้านหลังเราใช้ใบอะไรอันนี้เขาเรียกใบปาล์มนะคะ ช่อร้อยยี่สิบช่อเดียวจบ สวยทั้งแจกัน ดูใหญ่ ตัวนี้นะคะโทนขาวแดงนะคะกุหลาบลิลลี่ทิวลิปนะคะชุดนี้อยู่ที่พันสามร้อยบาทค่ะพร้อมกระถาง กระถาง ดินเผาค่ะอ่างบัวเขาเรียกว่าอ่างบัวนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ มาได้เลยค่ะ ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวงสองนะคะโซนหนึ่งซอยเก้า ติดต่อสอบถามได้นะคะ ศูนย์แปดหนึ่งนะคะ เก้าสองหนึ่งค่ะสองหกหนึ่งเจ็ดจดกันทันไหมคะ <laughs> รีบจด นะคะแล้วก็รีบมาเพราะทางสะดวกค่ะ โอเคไหมคะสวยยังสวยยัง
สวยแล้วสวยแล้ว
สวยแล้วนะคะ
สวยแล้ว
วันนี้น้องเป็งก็ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามีคลิปใหม่ๆดีๆสวยๆแล้วก็จะมาไลฟ์ให้ดูค่ะว่ามันสวยยังไง วันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ